สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement EP นี้คุณผู้ชมมาพบกันกับยิ้มหวานนะคะ จะพามาชมรีวิวบ้านสวยๆค่ะ ในโครงการที่มีชื่อว่าบ้านร่มเย็น 2 นั่นเองค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลและอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดีรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครัน และก็อยู่ในแหล่งชุมชนด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์การค้า CK พลาซ่าโรงพยาบาลปลวกแดง และโรงเรียนเทศบาลตำบลปลวกแดงค่ะ ด้านในโครงการเองมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะ และสนามเด็กเล่น และยังมีร้านค้า ร้านอาหารและก็ร้านสะดวกซื้อด้านในโครงการด้วยล่ะค่ะ ด้านหน้ายังมีระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.ที่จะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ถนนด้านในโครงการเป็นถนนเส้นเมนขนาดใหญ่ พื้นที่โดยรอบนะคะของโครงการเองค่ะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆ ตัวบ้านเองค่ะ ก็เป็นหลังกำลังดี ดูแลง่ายเลยล่ะค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คุณผู้ชมคะและตอนนี้ยิ้มก็มาถึงแล้วล่ะค่ะ กับบ้านเลขที่ 779/446 ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียว มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ 1 คัน และมีพื้นที่ใช้ทำสวนสวยได้ด้วยนะคะ พื้นที่ด้านในเนี่ยจะมีขนาดนะคะ 23.5 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านค่ะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง มีเพดานสูงนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ทำให้อากาศปลอดโปร่งค่ะ แล้วก็เย็นสบายด้วยสำหรับห้องโถงเองบริเวณด้านหน้าคุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกได้ค่ะ เพิ่มเติมโซฟาโต๊ะกลาง แล้วก็ติดตั้งนะคะเป็นทีวี หรือชั้นวางทีวีได้ค่ะ ลึกเข้ามาบริเวณด้านในตัวบ้าน พื้นที่นี้เนี่ยสามารถใช้เป็นอีกหนึ่งมุมค่ะสำหรับการตั้งโต๊ะทำงานก็ได้นะ หรือจะเป็นมุมห้องอดิเรกก็ได้ค่ะ และลึกเข้าไปด้านในนะคะ ก็ยังแบ่งนะคะพื้นที่เป็นห้องรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4-6 ท่านได้แบบสบายๆยังมีพื้นที่เดินเหลือๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทำอาหารนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยเขามีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานไว้แล้วล่ะค่ะ พื้นที่ตรงนี้สามารถใช้ประกอบอาหารได้เลย หรือจะใช้ทำเป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารก็ได้นะคะ และสำหรับพื้นที่บริเวณด้านหลังค่ะ มีประตูเชื่อมไปยังด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีการต่อเติมพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้ทำเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการปรุงอาหารครัวไทย ระบายอากาศได้ดีเลย หรือจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าก็ได้ เพิ่มเติมนะคะเนื้อที่ภายในบ้านกับการต่อเติมหลังคายิ้มก็ว่าน่าจะดีเลยนะคะ บ้านหลังนี้มี1ห้องน้ำค่ะ อยู่บริเวณส่วนกลางของตัวบ้าน มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 2 ห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกเป็น Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างนะคะ พอสมควรเลย วางเตียงขนาด 5-6 ฟุต เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบเซตเลยค่ะ จะเพิ่มตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้ง ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เดินแบบสบายๆ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ สามารถที่จะเปิดรับลมและก็ชมวิวด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควร สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้ค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากให้มีพื้นที่เยอะๆ ยิ้มแนะนำนะคะเป็น 3 ฟุตครึ่งก็ได้เหมือนกันนะ หรือบ้านไหนนะคะที่มีสมาชิกไม่เยอะ จะทำเป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่าจะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับนะคะห้องนั่งเล่นก็ได้เช่นกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านร่มเย็น 2 เริ่มต้นที่บริเวณหน้า CK พลาซ่า จากนั้นขับตรงไป 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทางถนน 3080 ขับตรงต่อไปอีก 1.8 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
บ้านสวยหลังนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ สามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะนัดชมสถานที่จริง ก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่พร้อมให้คำแนะนำและบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะพาคุณไปรับชมกันค่ะ ใครมีทำเลในดวงใจ พิมพ์มาบอกยิ้มและทีมงานได้เลยนะคะ จะคัดสรรทรัพย์สวยๆ และพาคุณผู้ชมไปชมใน EP ถัดไปค่ะ แต่สำหรับ EP นี้ยิ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ